สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับแม็กกอนทัศน์ครับ
นัทณัฐสิทธิ์ครับ
ครับผมพวกเรามาจากเรื่อง
ซันตินี่
ถูกต้อง
หรืออลวนเพราะพรหมลิขิตครับ
ที่พรหมลิขิต
ที่พรหมลิขิต
ถูกต้อง
ครับ
<laughs> มาครับ
อันนี้เล่นกันเป็นคู่ด้วยกันเนี่ยเรื่องที่เท่าไหร่หรอ
เรื่องที่ถ้าเป็น้ซีรีส์ใช่ไหมครับเรื่องนี้เรื่องที่6แล้วครับ
โอ ใช่ครับ
ครับ
แสดงว่าความสนิทสนมของเรานี่คือแบบ
อืม บอกเลย
เขาเรียกว่าถ้าเปรียบเป็นเงื่อนก็เป็นเงื่อนแบบเงื่อนพิรอด
ร้อยให้ร้อย
ที่แบบมันไม่มีวันคลายอย่างเงี้ยครับ
มัดแน่น เป็นปมที่
เรื่องที่ ขายง่ายไม่ใช่หรอ
อ๋อโอเค
<laughs> เงื่อนเลยเสียเลยเงื่อนที่รอดอ่ะ
ผมรู้เงื่อนเดียวเท่านั้นแหละ
เออ
ครับ
โอเคเดี๋ยวมาวัดความสนิทสนมกันดีกว่าเนาะ
จัดไปฮะ
ครับ
อ่ะให้น้องนัทบอกทายว่าตอนเนี้ยเมนูที่พี่แม็กชอบที่สุดเลย อ่ะที่ชอบกินตอนเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยเมนูอะไรเอ่ย
ครับ
หืม ชอบกินขนมครับผมเป็นแบบว่าถ้าตอนที่เครียดนี่ขนมหวานเนี่ยตอบโจทย์
อ๋อโอเค ครับ โอเคนึกว่าจะตอบเป็นเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ดีแล้วครับ
อืม อ๋อ
โอเค
ขนมหวานนี่คือได้ทุกแนว
โห ปังปิ้งเออ
ปิ้ง
โหอะไรอะ
ชอบปังปิ้ง
อยากบัวลอยเฮ้ยบัวลอยน้ำขิง
บัวลอย บัวลอยชอบขนมห่อก็ชอบผมมากินได้ทุกอย่างถ้าเครียดๆนะ ฮะ
อ่ะแล้วพี่แม็ก
อืม
ชอบทานอะไรอ่ะ
ผมเหรอครับคือปกติอะผมจะไม่ทานพวกขนมอะไรพวกนี้แต่ถ้าช่วงไหนเครียดอะผมจะกินขนมเยอะมาก
ใช่
ก็เลย
แต่ว่าคือช่วงนี้คืองดไว้ก่อนหรือว่ายังไง
ช่วงนี้ก็ยังไม่
กินไม่ค่อยกิน
เครียดก็ยังไม่ค่อยกินครับแต่สัมภาษณ์เริ่มเครียดแล้วจะตอบถูกหรือเปล่าเนี่ยมีขนมไหม
อ่า
<laughs> เราเล่น
อ่ะแล้วอยู่ในกองเนี่ย
ครับ
อืม
น้องนัทชอบบ่นอะไรเยอะที่สุดแบบมีเรื่องอะไรที่แบบได้ยินบ่อยที่สุด
อ๋อโอเคอะอย่างล่าสุด ที่ไปถ่ายกันก็ ถ้าจะให้บ่นปกติจะไม่ค่อยบ่นครับแต่ถ้าจะมีพูดบ้างก็จะแบบอาจจะแบบเฮ้ยปวดฉี่อะไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำเลยต้องถ่ายแล้วต้องถ่ายแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ครับห้องน้ำอยู่ไหนประมาณ feel นั้น
ห้องน้ำอยู่ไหน อ่า
feel นั้น
คือบ่นหาห้องน้ำตลอดเวลา
ใช่บ่นหาห้องน้ำบ่นหาห้องน้ำห้องน้ำเป็นที่แบบ
โหแบบนัด
safe zone
ใช่ด้วยแล้วแบบนัดเป็นคนที่แบบคือแบบ เขาเรียกว่าท่อปัสสาวะทำงานค่อนข้างแบบไวมากครับ
อ้าวแล้วช่วงเราว่างๆเราไม่เข้าอ่ะเราแบบไม่ได้แบบจัดการ
แบบปวดบ่อย ช่วงว่างก็เข้าครับแต่พอแบบว่าพอจะถ่ายหรือถ่ายเสร็จซีนหนึ่งก็จะแบบ
อ่า
ปวดนิดนึงอะไรเงี้ยจะไปเข้าให้สบายใจ
แบบช่วงตื่นเต้นช่วงตื่นเต้น
ใช่
แล้วพี่แม็กชอบให้เรียกว่าอะไรนอกจากชื่อจริงเนี่ยมีแบบชื่อเล่นหรือชื่ออะไรที่แบบ
มีเห็นที่รักปะ
โอ้ย
นี่
โอ
ไอ้
จริงอยู่แล้ว
อันนี้เรียกได้เลยครับ
เขาบอกในรถไง
ชอบเป็นที่รักของทุกๆคนไง
ใช่
ชอบเป็นที่รักของทุกๆคน
แบบ
อ่ะเจอแฟนๆปุ๊บเรียกที่รักนี่คือ
ที่รักผมก็หันเลย
ได้เลย
อืม
ใช่ผมอะ
ใครเรียกที่รัก
ถึง อาจจะไม่เรียกผมแต่ผมว่าเคลมเป็นผมเองผมเองครับ
อืมพี่แม็กที่รักทุกคนครับ
อ่ะที่รัก
ครับ
เลยนะ อ่ะ แล้วน้องนัทมีแอบกลัวอะไรที่ไม่ยอมบอกใครบ้างไหมแล้วพี่แม็กรู้หรือเปล่า
รู้กลัวผีครับ กลัวผีกลัว แมงสาบ กลัวผีเพราะว่าเวลาไปต่างจังหวัดกันหรือว่าเวลาไปต่างประเทศเราจะนอนด้วยกันใช่ไหมครับแล้วก็ผมอะชอบฟังเรื่องผีก่อนนอนแล้วตอนแรกกับผมก็คิดว่านั้นไม่กลัวแต่พอเหมือนกับมีครั้งหนึ่งที่เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วนั้นก็บอกว่าหู
ครับ
แบบขอเปิดไฟได้ไหมแบบขอเปิดไฟไว้ดวงนิดนึงได้ไหมแบบว่ากลัวผีอะไรอย่างงี้เขาแม็กก็ชอบเปิดทิ้งไว้ให้นัดฟังเพราะผมหลับก่อน
ใช่
แล้วเคยเจอแบบเหตุการณ์อะไรแบบแปลกๆหรือคิดว่าใช่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ครับครับ
ใช่
ไหมเวลาแบบ
หมายถึงว่าใช่ผีหรือเปล่า
ใช่ใช่แบบ
อ๋อ
sixth sense อะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
ผมเป็นคนที่ไม่มี sixth sense เลยครับแต่ว่าจะแบบได้ยินเรื่องเล่ามาเยอะอะไรเงี้ย
ก็จะจินตนาการไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่แบบเราจะมีจินตนาการเรื่องผีที่ค่อนข้างไกลครับ แบบได้ยินนิดนึงก็จะแบบว่ากลัวแบบกลัวเปรตกลัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ โห
แล้วเราชอบฟังไหมเรื่องแบบเรื่องเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ ถ้าเกิดพี่แม็กไม่เปิดก็ไม่ได้ฟังครับผม
ไม่เคยฟังเนี่ย
ใช่ใช่ไม่
ไม่ปกติก็ไม่ได้ฟังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยได้ฟังเอง
แต่พี่แม็กคือชอบฟัง
ไม่ชอบฟังไม่ชอบฟังครับ
แล้วเคยเจอไหมคะ
ไม่เคยเจอเลย
อยากเจอไหม
อืมไม่น่าจะอยากนะ
ในฝันเจอไหมในฝันเจอไหม
ในฝันก็ยังไม่เจอในฝันเจอแต่ซอมบี้วิ่งวิ่งไล่ <laughs> ครับ
โอเคค่ะถามต่อไป อยากให้เล่าแบบในซีรีส์รายการมีฉากตอนนี้คือ
Survivor อืม
on มา
ออนไป2 EP ครับ
2 EP แล้วใช่ไหมคะมีแบบซีนไหนที่แบบเราชอบเป็นพิเศษไหมอะคะ
ครับ
2 EP ที่ผ่านมาใช่ไหมครับช่อบเป็นพิเศษ
ใช
เป็นช็อตนี้นะครับช็อตที่เราสลับร่างกันครั้งแรกแล้วเราสลับกลับมาครั้งแรกครับสลับกลับมาเป็นตัวเองครั้งแรกตอนที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นพอตอนมาดูที่ดูพร้อมกับทุกๆคนนะครับรู้สึกว่าช็อตนั้นเป็นช็อตที่น่ารักมากแล้วก็รู้สึกเป็นธรรมชาติมากๆเลยสอง
แบบ transition อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า ดูรู้ว่าเหมือนเป็น maxnat มากกว่าภูพิสันน้องเหนือ
เออ
เออประมาณนั้น
แล้ว feedback จากแฟนๆอ่ะ2
ครับ
EP ที่ผ่านมาเราได้อ่านเราได้แบบ
ครับ อ่านครับ
อ่านครับอ่านหมดเลย
อ่านอ่านอ่านแล้วก็แฟนๆชอบนะแฟนๆบอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนเป็นอะไรใหม่ๆ
ใช่ยิ่ง
ที่ไม่เคยเจอมาแบบไม่เคยเห็นแบบ feel แบบเนี้ย
ใช่แล้วแบบเห็นแฟนๆชาวต่างประเทศ
ใช่ครับ
international fans แบบ
ครับ
มาคอมเมนต์มาแบบว่ารีวิวเรื่องนี้กันเยอะมากครับบอกว่าสนุกเนี่ยพวกผมก็ happy มาก
จริงเหรออะไรยกตัวอย่างให้ฟังอันนึง
นะ
ที่แบบว่าเขารีวิวอ่ะ
เขารีวิวเหรอเขารีวิวว่าแบบเหมือนไม่เคยไม่ค่อยไม่เคยเห็นแบบนักแสดงมาเล่นซีรีส์สลับร่างกันแต่แบบเรามาเล่นแล้วก็แบบเขารู้สึกว่าเราเล่นถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเหรอโอเค
อืม
เป็นคำเป็นรีวิวที่ชอบมาก
แล้วทำการบ้านอะไรพวกนี้เยอะไหมอะคะที่การจะแบบหา
ที่ดี
character หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบได้
ครับ ก็เราเวิร์กช็อปกัน
เยอะครับ
ก่อนถ่ายทำก็หลายครั้งเลยครับแล้วก็เป็นซ้อมเป็นเพราะว่าเป็น
หลายเดือนนะ อืม
character ที่เราไม่เคยไม่คุ้นชินดีกว่าครับไม่คุ้นชินแล้วก็ เหมือนกับเป็นอะไรที่ไกลตัวเรามากๆแล้วก็ต้องแบบเตรียมพร้อมในการเป็นของอีกคนนึงอะไรเงี้ยใช่ใช่
ใช่ครับ
เยอะพอสมควร
ยิ่งแบบมีการสลับร่างกันเราก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ character ของฝั่งตรงข้ามให้มากขึ้นด้วยครับ
นะฮะ
อ่ะแล้วเวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยปกติ
อืม
ครับ
อะถ้าไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทีมงานอย่างเงี้ยเราจะอยู่ด้วยกันแบบเงียบๆหรือว่าอยู่แบบพูดคุยคุยกันเสียงดัง
อืมก็ ส่วนไม่เสียงดังครับเราก็คนอยู่กันเงียบๆมากกว่าแล้วก็คุยเงียบๆก็จะคุยกันปกติ
ส่วน ใช่แต่ถ้ามีเรื่องก็คือจะถ้ามีเรื่องคุยก็จะพูดกันตลอด
ไม่เสียงไม่โหวกเวกเท่าไหร่
topic ปกติที่แบบคุยกันอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่ค่ะส่วนใหญ่คืออะไร
ส่วนใหญ่ topic ปกติที่คุยกันไร้สาระมากแบบหนังเกม
ใช่ ได้เปื่อยของกินนะครับ
เรื่อยเปื่อยครับของกินอะไรเงี้ยแบบเอออยากกิน
อยากคุยอะไรก็คุยไปเล่ากันไป
อยากกินนู่นนี่นั่นใช่ครับไม่ค่อยได้คุย
อืมพี่แม่
เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
พี่แม่เขาจะดูแบบคลิปอาหารเยอะแล้วก็แบบมีอะไรอยากกินเยอะ
ใช่แล้วก็จะดูแต่คลิปบาส
อ่า
แล้วเมื่อก่อนผมชอบดูบาสเหมือนกัน NBA อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยแบบคุยกันบ้างเรื่องบาสอะไรเงี้ยใช่ครับ
<laughs> อื ม ครับ
ให้คะแนนความหวานของอีกคนนึงตอนอยู่หลังกล้องคะแนนเต็ม10เราจะให้แบบเท่าไหร่
เต็ม10ผมให้ เท่าไหร่ดีตรงนั้น
นะให้แปด
ให้8เหรออุ้ยโอ
ชอบเลขแปดด้วยครับ
ขาดอีกสองมัน
เคครับ
อืม
ทำไมมันถึงขาดไปสองคะแนน
ก็เหลือสองเราเข้ามาเติมเต็มนะฮะ
ไอ ครับ
ค่ะ
น่ารักมากผมให้7.8แล้วกัน
เอ้าทำไมน้อยกว่าผมอ่ะ
ใกล้เคียงก็คือจะหมายถึงว่าตอนที่เราแบบเหมือนพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่อาจจะเล่นโทรศัพท์กันเล่นโทรศัพท์กันแต่ว่าอันนั้นน่ะคือ3.2ไอ้2.2 ไงแต่อีก7.8คือตอนที่เรามาคุยเล่นกันไงอ่า
สองจุดสอง อ๋อ
ถ้างั้นให้เลือกหนึ่งประโยคหนึ่งซีนจากในซีรีส์อย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้โห
ครับ
ตายละ จำไม่ได้เลย
เลือกใช้ประโยคไหน
อะไรก็ได้
ครับ
อะไรก็ได้ใช่อาที่ออนกับลาดีก่อน
ครับ อ๋อโอเค
อ่าโอเค
เออ
ไม่ spoil
อ่าน้องไนท์ก่อนไหม
นี่ เออได้ครับเออ ทำไมพี่เหมือนจูบกับตัวเองไงก็ไม่รู้อะ
<laughs> โอเค พี่รักน้องเหนือนะ
อันนี้เขินหรือยัง
เขินอยู่วะ
เขินแล้วไหม
เขิน เขินหรือเปล่าเดี๋ยวให้คนดูตอบแล้วกัน
ครับ
ให้ฝากตอนต่อไปอ่ะ
อืม
ครับผมก็ ที่ on air ไปแล้ว EP 1 กับ EP 2นะครับผมที่ทุกคนบอกว่าสนุกแล้วตื่นเต้นแล้วบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเพิ่งแค่เริ่มต้นนะครับผมยังเหลืออีก
น้ำจิ้มแบบ
ใช่ยังเหลืออีก8ตอนมากๆที่มีอะไรใหม่ๆที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นแล้วก็
อืม
ต้องรอติดตามห้ามพลาดแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ
ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนรอดูเพราะว่าในเรื่องจะมีความเข้มข้นอะไรมากกว่านี้เยอะแล้วก็แบบอะไรที่ตื่นตาตื่นใจเนี่ยก็รอทุกคนอยู่เยอะครับอยากให้เข้ามาดูกันเยอะๆครับผม
อืม ใช่ใช่ ครับผม ใช่แล้วก็ใช่จริงๆแล้วอาจจะดูเป็นซีรีส์ romantic comedy นะครับผมแต่บอกเลยว่า มีความดราม่าค่อนข้างหนักพอสมควรเลยรอดูได้เลยครับผมก็ครบรสแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ติดตามได้ทางไหนเอ่ยคะ
ติดตามได้ทาง
ติดตามได้ทาง iQIYI
ไอฉี นะครับหรือว่า iq.com นะครับผมดูได้ทุกวันอังคารนะครับ2 ทุ่มเป็นต้นไปครับ
เวอร์ชัน uncut ด้วยครับ
ใช่แล้ว
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ